สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว Camry นะครับ ปี 2008 เครื่อง 2004 นะครับ เรามาเดินดูรอบๆกัน นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้ารถ สีอาจจะมีเก่านิดหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นล้อแม็ก ขอบ 17 นะครับ ยางยังใหม่ยัง สภาพยังสวยๆนะครับ ยังใช้ได้อีกหลายปี มาดูด้านข้างนะครับ ดูกันรอบๆไปก่อนนะครับ ยางสภาพดีทั้ง 4 เส้นนะครับ แม็กขอบ 17 ตัวรถมีรอยนิดหน่อยนะครับ พอไปเก็บสีอาบน้ำรอบๆคันก็แจ่ม นะครับ อันนี้ด้านหลัง มาดูฝาท้ายกันครับ นี่ครับภายในมีถาดรอง ของ Camry นะครับ ภายในยัง สะอาดสะอาดสวยๆ ตอนนี้อาจจะมืดไปหน่อยมองไม่เห็นนะครับ ลองดูตะเข็บดูขอบยาง รอบๆ ยังสวยอยู่นะครับ นี่ครับ รถสวยๆครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับ สภาพดี มีถ้ามีทำก็มีเก็บสีบ้างนะครับ เดิมๆแห้งๆ คิ้วสวยๆนะครับ นี่ครับให้ดูด้านหลัง มี ด้านนี้ก็จะมีสี เก่านิดหน่อยนะครับ เก็บสีสักหน่อยก็สวยนะครับรถทรงสวยครับตะขงตะเข็บ ใช้ได้ มาดู ด้านหน้าบ้างนะครับ ด้านภายในห้องโดยสาร นะครับ นี่ครับภายใน เบาะหนังแท้นะครับ เกียร์ออโต้ก็มีแผงไม้นะครับ นี่คอนโซลด้านหน้าครับ สภาพยังใหม่ๆสวยๆนะครับ อันนี้ให้ดูเบาะกันชัดๆนี่ด้านหลังนะครับ กระจกมีม่านหลังนะครับ เดี๋ยว ดึงม่านให้ดูครับ นี่ม่านด้านข้าง นะครับ แล้วก็มีม่านหลังเป็น ม่านไฟฟ้านะครับใช้กดสวิตช์ด้านหน้า ตัวเบาะก็จะมีปรับได้หลายระดับครับ แล้วก็มีเบาะเป็น เบาะไฟฟ้าก็มีพัดลม มีแอร์ที่เบาะนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.4 ตัวท็อปนะครับ รถวิ่งมาประมาณ 200,000 กว่า นะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันให้ดูครับ นี่ครับ มาดูกันว่า นี่ครับ รถวิ่งมา 203,000 นะครับ มองเห็นกันไหมครับ 203,000 แอร์เย็นครับ นี่ครับ กระจกมองหลังมี นี่ก็มีปรับ นะครับ มีกระจกมองครบหมดครับ มีไฟส่องตรงกลาง ไฟส่องแผนที่ ใช้งานได้หมดทุกอย่างครับ ที่เก็บแว่น มีครบหมดนะครับ รถสภาพสวยๆ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ อาจจะเก่าหน่อยมีรอยขาดต้องไปหุ้มใหม่ไม่กี่ร้อยบาทครับ ทุกอย่างโอเคใช้ได้หมดครับยังสภาพใหม่ๆ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ดูด้านเครื่องยนต์ เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันครับ นี่ครับ อันนี้แบตใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาไม่กี่เดือน สภาพภายในนี่ครับ มาดูคานด้านหน้านะครับ รอยอาร์คยังสวยๆอยู่ทุกจุดนะครับ ดูกันครับ รถเดิมๆสภาพสวยๆแห้งๆ มีสติ๊กเกอร์บอกของเก่านะครับ สียังไม่เคยทำนะครับ ฝากระโปรงหน้า มีสติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ อันนี้เครื่องยนต์ยังสะอาดสะอาดนะครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ยังใช้ได้อีกหลายพันโล ระบบทุกอย่างโอเคหมดครับ รถสภาพสวยๆนะครับ ปี 2008 เครื่อง 2.4 นะครับ ตัวท็อป ฝากระโปรงโช้คหน้าก็ยัง ใช้งานได้ ยังหนืดยังแข็งแรงดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ โทรศัพท์ครับ
095 ครับ 9501469 ครับ
สนใจก็โทรมาได้นะครับ ราคาตั้งไว้ที่
289,000 บาทครับ
ครับ รถดูรถได้ที่ลาดพร้าวนะครับ 42 อันนี้มาดูไฟหน้านะครับ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับ เครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้ครับ ได้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เติมน้ำมันใช้งานได้เลยครับ ดูกันรอบๆกันอีกครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ของลูกชายใช้เองนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ